อืม
একজনে বিয়ার না তুই এখালি কে বিয়ার না ধান কামতে নাই আখয় দিয়ে।
โอเคโอเค 10 ล้อ 10 ล้อ 2 คัน
แล้ว เหรอ มาจากที่ไหนอะ
เข้าจากแม่สอดเข้ามาจากตรงแม่สอด
อ๋อ มาจากแม่สอดแล้วมาที่
ใช่
ประเทศไทย
ไม่ใช่จะไปมาเล
อ๋อจะไปมาเล
แต่มาค้างไว้นี่
อืม
ยังไม่ได้ข้าม
อ๋อคือชุดนี้จะไปมาเลใช่ไหมแต่วันนี้มาพักไว้ที่ไหนอะที่
ใช่ ไม่รู้ที่ไอ้ที่ไหนแถว ผมเรียกไม่ถูกอะเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าที่ไหนไม่รู้
อ๋อที่เขากระปุกใช่ไหม
หนองกระเชา
เออหนองตาฉาว
ใช่
อ๋อคือชุดเนี้ย ก็ลองถ้าวันนี้ไม่โดนจับกุมก็จะไปที่มาเลแล้วใช่ไหม
ใช่เขาว่าเมื่อคืนมา4 ทุ่มอ่ะ
อืม เหรอ แล้วพวกนี้แล้วในหน้าเสียยังไงอะเสียค่าในหน้า
มา รวมกันเงินที่เนี่ยต่อคนเกือบ60,000
60,000ต่อคนนะ
ต่อคนเด็กเด็ก2 ขวบ3 ขวบเนี่ยอย่างน้อยประมาณ30,000แต่ตีกับเงินที่นี่60,000นี่ตีกับเงินที่นี่ประมาณ5
อืม
ล้านกว่า
โอ้
6 ล้านประมาณ6 ล้าน
อืมนายหน้าเป็นคนไทยที่นี่ไหมคนไทยไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ไม่รู้
น่าจะคนพม่าเขาติดต่อมา
อื ม
ไปไหมคนนึงไหม
อ๋อแต่ว่ามาเมื่อคืนนะมาเมื่อคืนนะ
ใช่ เขาว่าเดินทางมาประมาณ3 วันแล้วเพิ่งจะมาถึงเมื่อคืน
อืม มาจากแม่สอดใช่ไหมครับนะ
ใช่
มาพักที่นี่เพื่อที่จะข้ามไปมาเล
ใช่
แล้วก็ถ้าไปมาเลต้องไปยังไงต่อครับ
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันเลย อืม
แล้วมาพักบ้านใครบ้านตาฉาวบ้านใคร
ไม่รู้เหมือนกันพี่
อื
เขาพามาส่งไว้ตรงนี้ก่อนหรือเปล่า
น่าจะค้างคืนนะ
อืม
พวกนี้เป็นแรงงานนะเพื่อไปมาเลยเพื่อที่ไปทำอะไร
เขาไปทำงานที่นู่น
ไปทำงานที่นู่น
อยู่สบายไปที่นู่นนะถ้าไม่มีเอกสารเขาก็ทำให้อะ
อื
บังราคาค่าโรตีอะ
มอืม ส่วนมากเป็นคนที่ไหนที่ส่วนมาก
เนี่ย พม่าอิสลามหมด
พม่าอิสลามนะ
พม่าอิสลาม เนี่ยเขากับพม่าอิสลามผมกับพม่าอิสลามแต่ผมไปนะอยู่ไม่ได้
อืม อืม
เอกสารของผมเขาไม่ทำให้เนี่ยพวกนี้เขาไปนะเขาไปเขามีทำเอกสารให้เขา
เออ เออ
พวกผมไปนี่อยู่ไม่ได้
อ้าวทำไมอะครับทำไมถึงไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้
<laughs> เออ